วันนี้นะคะก็จะมารีวิว vivo Y29 นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีของแถมมาให้นะคะก็คือเคสค่ะ เป็นเคสใสนะคะ แล้วก็มีชุดชาร์จให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จนะคะ สายชาร์จที่จิ้มซิม แล้วก็คู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย ในสเปคของ vivo นะคะ Y29 นะคะ เป็นจอแสดงผลนะคะ IPS LCD 16 บิตค่ะ จอแสดงผลมีรูรับแสงกล้องหน้านะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 6.68 นิ้วค่ะ เป็นแนวทะแยง ความละเอียดนะคะจะอยู่ที่ 720 คูณ 1608 พิกเซล อัตราการสัมผัสหน้าจอ 110 เฮิรตซ์ค่ะ Refresh Rate อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์ ค่าความสว่างหน้าจอนะคะ จะเป็นค่าความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดค่ะ อยู่ที่ 1,000 นิตค่ะ วัสดุตัวเครื่องนะคะ เป็นหน้าจอกระจกค่ะ กรอบพลาสติก คุณสมบัตินะคะ ทนน้ำและมีระบบป้องกันนะคะ ทนน้ำได้ชั่วคราว ทนฝุ่นละอองได้ด้วยค่ะ แล้วก็มาตรฐาน IP64 ค่ะ มีสีให้เลือกก็คือ สีขาวกับสีน้ำตาลค่ะ กล้องหลังนะคะ เป็นกล้องดิจิตอล 50 บวก 2 ล้านพิกเซลค่ะ ไฟแฟลชนะคะ Light LED แฟลชค่ะ ขนาดภาพสูงสุดนะคะอยู่ที่ 8,000 คูณ 6,000 พิกเซล และกล้องหน้านะคะจะอยู่ที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ บันทึกวิดีโอนะคะ บันทึกวิดีโอกล้องหลังค่ะ บันทึกวิดีโอระดับ Full HD ค่ะ 1080p 30 นะคะ /60 เฟรมต่อวินาที ความละเอียดนะคะอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 พิกเซล บันทึกวิดีโอกล้องหน้านะคะ บันทึกวิดีโอระดับ Full HD ค่ะ 30 เฟรมต่อวินาที ระบบเซ็นเซอร์นะคะ จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ระบบหมุนภาพอัตโนมัติค่ะ ตรวจจับแสงปรับความสว่างอัตโนมัติ ตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่องค่ะ ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพค่ะ และปรับมุมมองการแสดงผลอัตโนมัติค่ะ เครือข่ายนะคะใช้เป็นนาโนซิมค่ะ เทคโนโลยีนะคะรองรับข้อมูลนะคะ 3G และ 4G ค่ะ ระบบปฏิบัติการนะคะเป็น Funtouch OS 15 ค่ะ Android 15 CPU Ultra Core Snapdragon 685 Ultra Core ค่ะ ความเร็ว 2.8 GHz มีแรม 6 นะคะ กับแรม 8 ค่ะ แล้วก็รอม 128 และก็ 256 กิกค่ะ Micro SD สูงสุด1 TB ค่ะ แบตเตอรี่นะคะเขาให้มาจุกๆเลยนะคะ อยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์ค่ะ และรองรับการชาร์จไวนะคะ อยู่ที่ 44 วัตต์ค่ะ เป็น fast charge ค่ะ ตัวเครื่องนะคะ รับประกัน 1 ปีเต็มสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถนะคะทักมาได้ที่ LINE แอดตรงนี้ได้เลยนะคะ